เย้
Official Teaser ใจซ่อนรักมาแล้วค่ะ
มาแล้วจ้า
เขาบอกว่าแฟนคลับมาพิมพ์บอกว่าใกล้มาแล้ว รู้สึกจะวันที่ 24 มิถุนายน
อ่ะฮะ
แฟนคลับบอกว่าดูหน่อยค่ะ
เรารออยู่จ้า
เป็นเรื่องที่รอมากแต่ขอพูดไว้ก่อนเลยค่ะพี่แก้มด้วยความที่เป็นของช่อง
ได้ค่ะ
3 เนาะแล้วก็รู้สึกว่าจะลงใน Netflix
Netflix เนี่ย
ซึ่งไม่รู้ว่าจะ react ได้ไหมทุกคน แต่ใจอยากดูมาก
โอ้
อันนี้พูดจริงๆคืออยากดู
เราจะเรียกได้ไหมเนี่ย
นั่นแหละปัญหาก็เลยบอกทุกคนไว้ก่อนว่าไม่มั่นใจนะ ยังไม่ชัวร์ ว่าจะสามารถไหม ก็เดี๋ยวรอดูกันละกัน
รอดูค่ะถ้าใครมีช่องทางอะไรบอกเราได้ <laughs> บอกเราได้นะ
เนาะ บอกหน่อยบอกหน่อยนะ หรือว่าทาง
อืม
Official จะแบบประกาศมาก็ได้ว่า ถ้าเกิดจะ react จะมีกฎยังไงอะไรยังไง
อ่าใช่
ลองบอกมาก่อน
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ว่าก่อนไปค่ะ
ฝากทุกคนด้วยค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งข้างๆให้พวกเราด้วยนะคะ
คอมเมนต์พูดคุยนะคะ ถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เรา ถือเป็นกำลังใจในการที่แบบว่าเผื่อ react ได้ให้เราด้วย
ใช่ค่ะ
เราจะได้ไปต่อสู้หาวิธีมาว่าสามารถ react ได้ไหมยังไง
เออใช่ใช่
เนาะโอเคไปค่ะงั้นไปดูกัน เอ๊ะ เปิดมาหวานอีกแล้ว หลอกอีกแล้ว
เออ เริ่มจันทร์ที่24เนี่ย4 ทุ่มใช่
โอ้
โอ้ยน่ารัก
เออมีคนอื่นละ
ว้าว
เราเลิกกันเถอะ
เออแค่ล้อพี่เล่นใช่ไหมเออไม่ได้จะไปใช่ไหม
เออไม่ได้ชอบผู้หญิง เออชอบผู้ชาย
ใจซ่อนรัก เริ่มวันจันทร์ที่ 24 มิถุนายนนี้ เวลา 22 นาฬิกา ดูทีวีกด
เขามาแบบน้อยๆตลอดเลยอะใจซ่อนรักอะ
33 ดูมือถือกด 3
นี่จบแล้วเหรอ
จบแล้วมั้งเนี่ย
plus
เอ้า
35 วิ
พี่กำลังตั้งท่าดูอย่างนี้เลยนะ <laughs> อะไรอ่ะ
พี่แก้มทำไมใจซ่อนรักอะชอบออกมาน้อยตลอดเลยอะอันนี้พูดจริง
ออกมาน้อยมาก
ปล่อยมาทีละนิดทีละนิดตลอดเลยอะทุกคน คือด้วยความที่เราสองคนอะแบบว่าไม่ได้ตามน้องอะหรือว่าไม่ได้ตามแบบ Official หลักอะไรขนาดนั้นนะเนาะ เราก็จะแบบดูเวลาเขาปล่อย teaser อะไร
เราก็อยากมาดูไงให้มันแบบว่ามีอะไรหน่อยพี่นี่พี่เท้าแล้วเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะดูเมื่อกี้
trailer หรืออะไรอย่างงี้มา
ก็พูดไม่ได้ว่านะก็คือที่ตัดมาตรงนั้นเราก็เห็นหมดแล้วไหมอ่ะ
หนูกำลังจะพูดว่าทำไมหนูรู้สึกเหมือนแบบมันก็เป็น
เป็นภาพซ้ำที่พี่อุ้ยเป็นภาพซ้ำที่พี่ดูมาหมดแล้วอ่ะ
หนูรู้สึกเหมือนกันว่าเราดูมาหมดแล้วหรือเปล่าวะ
เราเลิกกันเถอะอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยภาพเหล่านี้
อ๋อมี
อาจจะมีภาพแก้วเพิ่งมา แล้วก็เราเลิกกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพเนี้ย
แบบว่าเสียใจร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
แค่นั้นเองอ่ะ
นิดเดียวเองอะทุกคน
ครั้งที่แล้วเยอะกว่าอีกอ่ะ อะไรก็ไม่รู้
แต่เนี้ยพูดตรงๆนะใจซ่อนรักอะที่จริงน่าติดตามเอาตรงๆนะด้วยความที่เคมีนักแสดงด้วยแหละ
เอาตรง ใช่ถูกต้อง
ในความรู้สึกหนูอะนะคือ
เคมีดีมาก
นักแสดงแบบว่าเล่นถึงแบบในความดราม่าที่เราจะพูดกันบ่อยๆนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
แต่พอ teaser มาแค่นี้ก็ <laughs> แบบไม่รู้จะพูดอะไรอะทุกคนเพราะมันแบบเหมือนเราเคยดูมาแล้วอะ
พี่ก็ เคยดูมาแล้วแล้วก็ชื่นชมน้องอยู่ว่ารอน้องสองคนน้องสองคนแบบว่าโอ้โหเข้ากันได้ดีมากอ่ะอืม
ใช่พี่อ๋อแล้วหนูไปดูไอ้นี่ด้วยค่ะพี่แก้ม วุ้นเรื่องวายคู่น้องเพิ่ง
อ่าใช่
มีโอกาสได้ react
เออพี่เห็นอยู่
หนูก็เพิ่งแบบดูเคมีแบบจริงจังก็น่ารักดีนะ
น่ารักใช่
เคมีคือแบบน่ารักน่าสนับสนุนน่ะคู่เนี้ย
เขาเหมือนพี่เคยเห็นแบบเขามีความแบบว่าทำอะไรด้วยกันแล้วมันดูแบบว่าออนแอนดูแบบอ้อนเขาเรียกอะไรอ่ะ
ออนแอ ออนแอ ออน
ดูแบบ
ออนเหรอน่ารักเหรอ
อ้อนกันดูแบบความแบบน่ารักอ่ะมานึกออกไหม
เออ นึกอ๋อ
แล้วก็ทำอะไรไปด้วยกันคือแบบว่าคนมันคลิกกันอ่ะ
เออคือเนี่ยแหละเคมีสำคัญจริงทุกคนการจะทำซีรีส์สักเรื่อง
อืม จริงถูกต้อง
เนาะหนูว่าอันเนี้ยชนะใจแบบว่าเลยอะเคมีคู่นี้แล้วก็การแสดงสองคนไม่ต้องพูดถึงคือผ่านอยู่แล้ว
จริง โอ้โหดีมาก
คือแบบผ่านจริงๆช่วงนี้หนูก็ดูซีรีส์น้องอยู่ ไอเนี่ยใจพิสุทธิ์อะ
อ๋อ
น้องเล่นด้วย
ใช่น้องเล่นน้องเล่นอยู่พี่เห็น
ใช่หรือโอ้ออมก็เล่นนี่ขวัญฤทัยออมก็เล่นใช่ปะ
ใช่ไหม
ขวัญฤทัยใช่ไหมทุกคน
พี่จำไม่ได้
น่าจะใช่นะถ้าหนูจำไม่ผิดน้องเล่นทั้งคู่ทั้งสองเรื่องหนูก็จำไม่ได้
อืม อืมอืม
นั่นแหละ
อ
น่ารักืดี
ม
เคมีแบบว่าดีแหละแต่พอ teaser ปล่อยมาน้อยเกินแล้ว
ไม่รู้จะพูดอะไร
ใช่พอพูดไปหมดแล้วอะ พูดไปหมดแล้วจริงๆอะ
<sighs> พูดไปหมดแล้วค่ะทุกคนก็ตาม
ชอบการแสดงอะไรทุกอย่าง
ใช่ ก็ตามนี้แหละ
ก็เอาเป็นว่ารอดูแล้วกันทุกคนมาแบบน้อยๆ
พี่ตั้งตาตั้งตาตั้งรอดูมากเมื่อกี้แบบเตรียมพร้อมแล้วค่ะ จบแล้ว ไม่เป็นไรค่ะทุกคนยังไงก็สนับสนุนน้องค่ะ
ใช่ใช่ support กันนะคะซึ่งเรื่องนี้ไม่มั่นใจว่าจะ react ได้ไหมจริงๆอ่ะทุกคนต้องบอก
อยาก react มาก
เนาะต้องบอกไว้ก่อนเลยไม่มั่นใจเนาะยังไงก็รอติดตามกันละกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะคลิปนี้ก็ห้ามลืมค่ะพี่แก้ม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งข้างๆให้พวกเราด้วยนะคะ
คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้กันนะคะแบบว่าสำคัญมากๆเนาะเผื่อว่าสมมติซีรีส์
สำคัญจริง
react ไม่ได้เราอาจจะมี content อื่นๆเกี่ยวกับน้องก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเผื่อแบบให้เห็นหน่อยว่ามีแฟนคลับหลิงออมในช่องแล้วนะ
ๆใช่ใช่ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง
โอเคคลิปนี้ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย